จาก ที่เราตัด ย้วย ย้วยเลขหนึ่งนะคะ ที่เราตัดย้วยเลขหนึ่ง เราจะต้อง เนี่ยนะ เวลาเรากิ้งมาแล้วเนี่ย เส้นข้างในผ้าข้างในเนี่ยอย่าเพิ่งเจียนหัวออกนะคะ เอาไว้ให้เต็มๆอย่างนี้ก่อนนะ แล้วเราก็เดินเส้น ตรงนี้จะใส่คอ เราเดินเส้นวงในก่อน เดินเส้นเพื่อไม่ให้ยืด นะคะเดินเฉยๆนะเดินอย่าอย่าให้เขาตึงนะแล้วก็อย่าให้เขายืด เดินเส้นเฉยๆแล้วทีนี้ ตรงเนี้ยที่เราจะเย็บริมเล็กกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บริมเล็ก เราเจียนหัวผ้าออกก่อนเลยค่ะตามเส้น อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะบางคนเขาก็เย็บก่อนเราค่อยเจียนแต่อันนี้พอดีว่า เอ่อ เราถนัดแบบนี้ ตัดหัวผ้าเนี่ยให้เหลือแค่สองหุน นะคะจาก อันนี้เส้นกิ้งนะให้เหลือแค่สองหุน มากกว่าครึ่งเซนนะคะ มากกว่าครึ่งเซนนิดนึงกะด้วยสายตานะคะ ตัดตัดหัวผ้าที่เราจะเย็บรอบเลย นะ เดี๋ยวจะเย็บให้ดู แล้วเวลาเย็บ จะเดินสองรอบนะคะ อันนี้เราตัดแล้วเนี่ยเส้นกิ้ง แล้วก็เราตัดหัวผ้าแล้วนะคะ ขอดูมุมกล้องก่อนนะว่า ชัดไหม ถ้าไม่มีคีมก็ใช้เข็มหมุด นะคะ ถ้าไม่มีคีมเราก็ใช้เข็มหมุดช่วย ใช้เข็มหมุดจับผ้ามาก่อน จับมาเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เอา เข็มปักลงไปนะ แล้วก็ฝีเข็ม อย่าตึงนะคะฝีเข็มให้รอบแรกเนี่ยฝีเข็มให้ห่างนิดนึง นิดนึงนะห่างหน่อยนึง คือห่างกว่าปกตินิดนึงอะค่ะแล้วเราก็ค่อยๆเย็บไป พอดีอันนี้ถนัดคีม ถ้าไม่มีคีมก็ใช้เข็มเนี่ยใช้เข็มใช้ปลายเข็มเนี่ยช่วยพอเราตัดหัวเล็กแล้วเนี่ย มันก็จะ จับได้ง่ายเนี่ยเราก็วางอย่างนี้ มือจะบังไหม รู้สึกว่ามือจะบังนะ พยายามจะให้เห็นให้ชัดที่สุดนะคะ แต่ก็คนเย็บก็ต้องเย็บให้ถนัดด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยนะ เอาเข็ม แล้วเวลา <coughs> เวลาเย็บผ้าเนี่ย เราไม่ต้องไปมองฝีเข็มนะ ถ้าเย็บอย่างเงี้ยนะ ถ้าไปเราจะเล็งเล็งจุดเนี้ยตรงเข็มเข็มที่เราเข็มหมุดที่เรากดผ้าไว้เนี่ยค่ะ เล็งตรงนี้ เพราะว่าเข็มเนี่ยเขาไม่หนีไปไหนเนาะเขาอยู่กับที่ แต่ตรงเนี้ยส่วนเนี้ยที่เขาจะดิ้น เราต้องระวังส่วนนี้ นะคะ <coughs> พยายามจะพูดให้ช้าลงคือติดพูดไวอ่ะแล้วก็ฟังไม่ค่อยทันใช่ไหม บางทีก็ลืมตัว อ่า นั่นนะคะ ไปเรื่อยขอขอขอใช้ครีมแล้วกันนะคะ เพราะว่าใช้เข็มเราไม่ถนัดค่ะ เนี่ยนิ้วใช้นิ้วฝั่งนี้นะคะ สองนิ้วเนี่ย แตะแตะเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ความที่เขาโค้งอ่ะ เขาเส้นเขาเป็นเส้นโค้งเป็นเส้นโค้งเลขหนึ่งอาราบิกอะค่ะ ที่โค้งเป็นวงกลม ดังนั้นมันจะโค้งตลอดทางเลย เนี่ยพอเผลอนิดนึงตรงนี้จะหลุดละ ไม่ได้เลย ก็เอานิ้วเนี่ยค่อยๆแตะ จะเย็บม้วนกลมเย็บเย็บยาก ถ้าถ้าเป็นวงอย่างเงี้ยนะคะ เป็น เป็นย้วยเลขหนึ่งเนี่ย ม้วนกลมจะเย็บยาก ก็เลยจะใช้เย็บริมเล็กสองรอบค่ะ แล้วก็ต้องไปช้าๆนะคะ เพราะว่าผ้าบางช่วงเนี่ย อย่างตรงเนี้ยจะเป็นผ้าตรง ตรงนี้จะตกเฉลียงเนี่ย ดังนั้นเราก็จะต้องระวังเวลาเราดึงผ้าว่าช่วงไหนตรง ช่วงไหนเฉลียง ถ้าช่วงเฉลียงเราก็อย่าไปดึง ถ้าตรงไหนเป็นช่วงผ้าตรงเราก็ต้องดึง อย่างตรงเนี้ยเป็นช่วงเฉลียงเนี่ยเราดึงไม่ได้นะคะ ดึงแล้วเดี๋ยวเขาจะยืด ให้เขายืดของเขาปกติค่ะ คือยืดธรรมชาตินะคะ อย่าไปฝืน อย่าไปฝืนเขานะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้าตรง พอเป็นผ้าตรงเนี่ยเราจะต้องดึง ดึงผ้านิดนึง ไม่งั้นมันจะย่นค่ะ ตรงนี้เราผ่าผ้า เราผ่าผ้าขึ้นไปนะคะ ไม่งั้นตรงนี้จะพับไม่ได้ อันนี้คือรอบที่หนึ่งนะคะ ที่เนี่ยที่เรายังไม่ตัดหัวผ้าข้างในเนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวเราเย็บเสร็จเราจะต้องไปรีดไงพอไปรีดถ้าเราไปตัดหัวผ้าข้างในเวลาเตาไถเนี่ยมันจะยืดไปหมดเลย ตรงนี้โค้งเขาก็จะเสียนะคะ เราก็ยังไม่ตัด เดี๋ยวเราไปเย็บเสร็จเราต้องไปรีด รีดเสร็จแล้วเราถึงจะตัดวงในได้ ทีนี้จะเย็บ รอบที่สองแล้วนะคะ พอรอบสองเนี่ยใช้ฝีเข็มปกติแล้วนะคะ เมื่อกี้เราใช้ฝีเข็มห่างนิดนึง มันก็จะตรงเส้นที่เรากิ้งพอดีค่ะ เพราะว่าเนี่ยพอเราพับมาเราตัดหัวเล็กแล้วเนี่ยเราพับมามันก็จะ ลงตรงเส้นกิ้งพอดี แล้วเราพับไปอีกทีหนึ่งมันก็จะพอดีเลยค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ เย็บไปเรื่อยๆ โอเคนะคะ